นี่ผลงาน ตัวบักใหญ่เลย มาแล้ว
ยายสิบอก
พ่อใหญ่กำลังจะลงป่า ใส่ข้าวสาก ลงฝั่งนี้ติ
ไปสอดฟังพุ่นน่ะพูนสิลงไปซื้อพุ่น
อืม
หม้องนี้มัน
ปลามากินเหยื่อปลามากินเหยื่อพอดีติทางนี้
ลงง่าย <laughs>
กอใส่เสานั่นติตา
โอ้ยหมุงกลางๆพุ่นละสิเอาไปหาซื้อลักไฟพุ่น
โอ้ อู้น้ำหลายแห่ง ปลาบืนบ่นี่
บ่
ฝนตกว่าหัน
มันก็สิบืนอยู่ละปลาคอแต่ว่าปลาพวกปลาขาวปลานี่มันบืนบ่เป็นหรอก
ครับ ผัก หลายแห่ง
โอ้ ก้อนขี้หินอยู่ดีมันสิกลัวก้อนขี้หินไปเบิ่งบ่แม่นก้อนขี้หินพุ่นดอก
เลือกอยู่ตัวนี้
ก้อนขี้หินมันสิ <laughs> ดึงลงไปคลองก้อนขี้หิน
มันอีก <laughs> กอดังติ
เออ มันหมานเด้อ หา แนวใส่บุญ
ได้ปลานิลโตใหญ่ๆ ปลาตะเพียนไข่ ด่างไม้สมัย
ตาออก
<laughs>
ออกมาใช้งานนี่โดยเฉพาะ ให้กลมๆดอก
จักเมตรตา ด่างจักเมตรนะ
จัก มันเป็นด่างสิบสองเส้น
อืม ความกว้างของด่าง
โอ้บ่แม่นติดแล้วติคือเป็นหางเพอเวอร์เพอเวอร์
โอ้แม่นี่เลีย <laughs> โอ้หมานหมานนี่เลียตีนี่เลีย
ต้องเป็นหางเพอเวอร์เพอเวอร์ บ่แม่นแม่นแล้วติ
ท่านว่าข้าว ปลาหลายแห้ง
ถึงอีกแล้ว
ถืออีกแล้ว
โอ้ย มัน ของ เออ
นั่นตัวใหญ่ซ้ำตา
สิบ่ใหญ่ไปเบิดกูโตแล้วติ
บ่ได้ลงจากเทียเนาะ
โอ้ยบ่ได้โทรบอกยายสวงมาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรเอิ้น
ก็เอิ้นมาเนี่ยขี่รถนำพญาจันทร์พูนมาโลดเพิ่นบ่มีมอเตอร์ไซค์หรอกว่า นี่ก็ยังว่า
อันนี้ปลาไส้ ตัวบักไงวะทั้งปลาไหล
ปลาอีหยัง
ปลาคอกับปลาไหลไม่ใหญ่
อืม
นะ
ปลดยากคือปลดง่ายนั่นคือ ข้อสำคัญนั่นน่ะ
เต็มเลย พุ่นอยู่ตรงกลางกับไพ่เต็มเลย
เออ
โอ้
บักใหญ่บักใหญ่โอ้ยสอง
ตัวบักเอฟเลยสองตัวเลย ป๊าด
โอ้ยปลดบ่ได้เลิกนี่อยู่ในน้ำปลดบ่ได้หรอก
รุดแท้
มันมันเป็นปลดยาก
เอาอันนั้นมาตา ของมา <laughs>
ๆมันหลายโพด
โอ้หลายแห้งอีหลี
ปลดบ่ได้หรอก คันบ่อันนั้นจะค่อยเอาไหม คันบ่บ่พอจะค่อยเอาขึ้นมันจะค่อยเอา
จังคอยลงกลางไหม
เออ
ไม่ตึกแฮดอกนี่
บ่ได้ตึกเบิ่งแล้ว
มีแต่ตัวยังไง
ตัวใหญ่บ่ตอง
ตัวบักไงเลยยาย
แต่ตัวโลโลโลพุ่นเด้
เกือบก็เกือบโลนะเก้าขีด
แต่แต่แต่ช่วงแต่ช่วงน้ำบ่ทันได้หลาย
บ่ช่วง ช่วงนั้นมัน
โลโลสองขีด
บ่แม่นช่วงนั้นมันโลอยู่ช่วงไข่นั่นเดี๋ยวนี้ไข่มันไข่ออกแล้ว
โอ้แมนแมนมันไข่ออก
โลสองขีดเก้าขีดทั่วไปจังซี่พอมันไข่มันออกว่าแต่กี่โลโลสามโล
อืม
สอง ตัวแต่ละตัววันนี้ไข่มันออก
ครับ เต็มดางอะเนี่ยเข้าไปรัดฟังพุ่นปะเนี่ย
แม่นบ่เนาะบาดนี้
รุดบ่
ของไม่แล้วจะมุดก็มุดบ่ได้ ถ้ากระติก
ดึงรวดแล้วเนาะ
ขาดแล้ว
ขาดกระซัก
<laughs>
ไม่หลายกระดอก ขาดกระซัก
โอ้
คลองอีกดิ
ไม่อีกแล้ว ปลาเราดึงไปเกี่ยว
อ๋อ ว่ามีควายมียันขึ้นหลุดออกมาสิ <laughs>
แม่ง
อือ ไม่ได้มุดดิ
จังว่าเป็นแต่ได้มูลให้ปลามันเอาไปเกี่ยว
มันยาวนะ
เลิกโคตร
ยังย่ายรุดเหรอ <laughs> โอ้ขี้ดื้ออีหลีวะ
เล่นออกเรื่อยเด้อ รักทางนั้นเด้อ
<laughs>
อุ้ยแม่ตัวนี้ แม่นั่นนั่น
แม่งบัดนี้ของไม่ ปลาดึงลงไปเกี่ยว
มีแต่ปลาแบบเดียวกันเลยตัวนี้
เออโอ้ยเฮ็ดจังได๋หั่นนี่แหม เจ้าสิบ่ได้ลงมาติเฒ่า
เว้ยบ่เลยเนาะ
โอ้ยจะใครเอากระติกน้อยซะกระติกในแข็งโพด เอากระติกน้อยมัน จังกับพอดีพอ มัน ลุบปั๊บลงคอมัน
อืม มือกอกระติก อืม
แต่แม่นก่อนดึงแม่มขาดมันก็ได้ มุดแต่มันเมียของ
หอดฟังละ ปื๊ด มันมีไม้อัน ยูคาไอ้ไม้ซ้ำซา
ของหินบาดนี่มึงส่ง
อืม มาเดี๋ยวผมจับให้ มาถึง อึ๊บ
โอ้ยของใหม่คือเก่าเหี่ย
ดิ
แม่งอุ้มใบมาเลย
อ๋อ มันมาแต่ไกลๆพุ่นติ
จัก
<laughs> ได้ท่อนบักไง นี่ผลงาน ตัวบักไงเลย
เฮ้ย ไม่จังได๋ คือของดีมันคือบ่ใส่ชื่อว่าของซะ
<laughs> ท่อนบักไง
จักโคตรไทย
ตาคือบ่ดึงมันมาโหลด ท่อนใหม่
ดึงก็ซับเก่ามันได้ปลดคือเก่าขึ้นโคกเฮ็ดปลดยากก็อยู่ในน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวกับ ห้วย
ดึงขาดไปเลย
หมุนแห้ง
โอ้
นี่นี่
บ่หลุด
อย่าฟ้าวยกขึ้นเด้อ
บ่ได้ยกแล้ว
เออ คันยกมันดิ้น
ตัวบักเอฟเลย ก้อยยังอีกบ่นี่
หินเนี่ย ทั้งสิขาดมันปลดรวด
เออข้าลูกไปให้อีตักเบิ่งให้มันโพดให้ไป อือคือตัวน้อยไป
เอาตัวใหญ่ได้ยาย
อู้อู้ เดี๋ยวเอานี่ขึ้น
บ่มีหลุด
มันมา
ถือเท่านี้ต้นต้นนี่ไหมเอาจมขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นโอ้ยบ่ถือหลาย เดี๋ยวนะ
สี่ตัว สี่ให้หา
ห้าพอแล้ว ปลาตะเพียนไง อันนี้มาปลดนี่ก็ได้เด้อ
ซ้ำมา
ยาซ่ามาไหมหรือเอาอันนั่นติ
เดี๋ยวนะมันจะหลุดแล้วไปหนึ่ง
ยังครับ ยังบ่หลุด
มันมาจังไดล่ะท่านนี่
มันหลุดมือผมติ คือกำมาอยู่หั่น ตัวบักไง
อันนี้มันหยัง
เอาซ้ำแม่สวงอันนั้นเขียดบักสัก เขียดเนี่ยเขียดบักสัก
พันกันลุมอุ้มเลย
อืม
โอ้ มันต้องไล่ ไปเรื่อยเด้มันจะค่อยสิมาลัดปลดจังซี่มันปลดอย่างเขาต้องไปห้อยแล้วไล่
คุณเอาไปเทิงโคกคุณคุณเอาไปกอคุณหอย
แม่นห้อยสูงๆ ตัวบักไง
วาง
อืม เจียบล่มซะ อืม
พูนะ อ้าตัวบักไงให้
อืม
ของอันนั้นตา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 
ปลดเห็นไหม
นี่ขึ้นไปนี่เอาเอานี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ไหม มันไปคลองพุ่นนี่ขึ้นไปนี่ เดินไปได้บ่ เบิ่งเบิ่งอันนั่นเด่น แก้วไหลที่ยังเด้อเขามันทุบแก้ว
รอบเดียวสิว่า หกโลเจ็ดโลแบบนี้
มาถึงเนาะ ยังไร สี่โลสนุก
ตัวนี้มันสิจะโตจัง
ตัวใหญ่โลหนึ่ง
โลหนึ่งพอดี
เออตัวละโล
อืมตัวละโล ตัวนี้สิว่าถึงตัวนี้สิเก้า
อืม เก้าขีดครับแมน
เก้าขีดบ่ อืม แต่ว่า
ยี่สิบเดี
สิบสี่โอ้สิบสอง
สิบสอง
สิบสองก็ถือ บักใหญ่เขา
หัวแล้วมันค่า
โอ้ยมันถืออันอันสันหลังมันน่ะ
เออ
แพงหลังมัน
โอ้ยมันจะมันดีแต่ว่าบักตะเพียนใหญ่
มันครับ
<laughs>
เป็นจังได เอ่อ
โอ้ยหมูดำบ่ดิเนาะ
หมูพ่อใหญ่เต่า เหือ
หมูดำ
บักขิวหลวงติ
จักแล้วตัวแม่ตัวนึงตัวเถิกตัวนึงว่า
มุกกี้ปะ
บักอัตตาอีเนาะ
บักท่องอ้างล่างบักตาอี
เออท้องลากดิน โอ้ยทาดอกกันกันว่าบักอันนี่
มันบ่คือหมูขาวได้คนบ่ใครกิน
อันว่าหมูขาวบ่ยากเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยก็แม่นแล้วนะ โอ้มันอัน มันอันอันนั่นออกได้สินี่
บ่
ฮะมันคือยังหลวมคักแท้นี่
บ่ออกเลยไหม
มันบ่แม่นหรอกสิบสองนี่
สิบสองแล้วเนาะ
ฮะ
มันบ่แม่นมันขาดแล้วติลม
เดี๋ยวมันหลวมมันหลวมบ่ได้เลยบางนี่
หูดมาได้
หวดบังดูพุ่นน่ะ บ่อันนั้นมันหวดได้แล้วเนี่ยอันนี้
มันขาด
ขาดบ่มันขาดบ่เขามองหูขาดมันติ
มันขยายมั้ง มันน่าจะขยาย หูดได้เลยนะ
นี่
โอ้
นั่นมันออกแล้วเนาะมันหูขาดติ
แกะกองยัง
ใครสนใจมาเอาเลยใครสนใจ
นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
บางนี่สิบ่โลกกลัวตินี่ตัวนี้
ปลา
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่ไข่พร้อม
ไว้พุ่นแล้ว โลกกลัวแล้วตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่ไข่หมดเลย
ไข่มันมันเลี้ยงลูกมันมีอันไข่มันมีลูกมันบ่ปลาตรงนี้
บ่เห็นบ่เห็นไหม
เอาบัดในฝ่ายมันคือมีอันตัวน้อย
ข่อยซ่อมอยู่นี่บ่มีตัวน้อยจักเที่ย
บัดในฝ่ายมีตัวน้อยนี่
ที่ตักไปหยังบ่เห็น
คือกอคักๆแน่แท้นะ
มันยุ่งแล้วมันพ่านกันมา
นี่มันอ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 ันลูกมันนี่เป็นน้ำลูกมัน
ลูกมัน <laughs>
ลูกมันมากินอันมันนี่ มันเลย
สอดมันสอด
อืมมันสอด ใหญ่ไหมดิ
หืมใหญ่ไหมบ่ได้ดอก
ใหญ่บัวยังได้เนาะ
เออใหญ่ไหมละใหญ่บัวบ่ได้ใหญ่บัวมุนเบิด
ใหญ่บัวบ่ได้มันดอก ขาดเบิดล่ะ อันใหญ่ไหมมันบ่ขาดอี
ใหญ่ไหมมันสิใหญ่ใหญ่บัวบ่ได้
ใหญ่บัวเส้นน้อยๆพลอยแบบนี้
ขาดขาดแต่ท่านได้ถือคักพุ่นล่ะ
รอบแรกเด้นี่ ลงบ้านในพ่อเข้า <laughs> เตรียมแนวใส่บ่ทันได้อยู่ <laughs> ได้กู้แล้ว
เออเพราะจะเอาลงต้องเอาขึ้นพร้อม
เนี่ย
บ่มันบ่บ่ยากมันมันสิตายก่อน เอากับมือใกล้บุญเกาตาก็ไปจับนายตัวเอาขึ้น
ก็เอาไป จำนายใส่ข้าวสากแล้วนี่
เออเกี่ยวไปใส่อันข่อยสร้างสร้างอันละตัวละโลละโลไปขายให้
อืม เออคนเอาดีพอแล้ว
ข้าวสาก
เอียนอยู่เอาสองตัว
พ่อเขาเนี่ย ผู้ใดก่อน
อีอยู่
พูดอ่ะ
ตัวละโลเลย
อยู่เอาสองตัว
โอ้ยนี่แหละมันฆ่านี่มันนี่นี่นี่ขันออกจากนี้ปลดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอันอีหยังก่อน
ลงไปเลย คิม
ขี้มาตัดอันนี้กัน
เนี่ย
ตัดเงียงมันติ
จักหน่อยมันก็ก็ฆ่าอีกก็ออก นี่เลยเฮ็ดให้ด่างขาดอันนี้ละ
ขี้มาตัดกัน
อืม มามันหนีบมันนี่ มึงดูส่วนที่ออกได้เนาะ
เออ
ออกแล้วก็ฆ่าอีกไหม
มันคมน่ะ
นี่ละปลานี่แม่นแม่นด่างน้อยก็ฆ่าได้ห่างเสีย
มันกรอบ <laughs>
มันมาติดอันหลังอันเพิ่นนี่ คันอันนี้ออกแล้วมันจะรั่วลงไปเลยดิ อืมนั่น ซุ่มนี่มันก็ฆ่าอยู่มันแหงบ่ฆ่าปานนั้นบ่ฆ่าตัวคือตัวนั้น
คือบ่คือหลังมันติ
อืม ปื้อตัวนี้โลกวัวดิ
ไข่พร้อม
มันไข่ออกเบิดแล้วบ่
ไข่ไข่ตัวนี้ไข่แท้
แม่นบ่
มันเป็นอ่างลางเหม็นบ่คือหมู
ไข่ออก
เอ๋อเสร็จละ
ใส่ให้สิอิ่ม
อืมอีนิบ
เดี๋ยวเอารางออกกันไหมล่ะโอ้
หนีบดักเจ้าของเนี่ย <laughs>
น้องที่ถือดังเดี๋ยว
มันสิขาดเบิดฮอดด่างพุ่นละ
เอาสูดขึ้นไปเลยก็ได้ตัวนี้เอา จังตัดจังอัน
ซุมนี้จักไปอิหยังบ่รับโทรศัพท์ ทั้งผัวทั้งเมีย
ต่อใหม่เด้ รอบที่สอง เริ่มติดแน่แล้ว
ว่ามันสิติดหลายก็หกตัวเนาะว่าแม่นมันหลุดดิคือมันขาด
<laughs> ว่าหันเนี่ย
มันหลุดก็มีเด้อ
รอบแรก
มันหลุดก็มีเด้อ เฮา
กันสิ
กันดินใหม่ๆกันเฮาแปลวเลยนั่นแห้งไปเลยแห้งหลุดไว้
กันสิกู้ในน้ำกัน
มันบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
พุ่นละของอยู่พุ่นบ้านนี่
พุ่นบ่ตาสนมัน
ของมันมันของ
<laughs> โอ้ของลูกมัน
ลูกมัน ลูกมันของ
ปลาไหลก็
ปลาไหลสามตัวอยู่หั่นน่ะ
ไอ้ตัวปลาไหลเป็นตัวเท่าใดของเพิ่น
สิบเมตร
เดี๋ยวปกครอง
บ่มีหลัก
สิเราขึ้น ไฟผู้ใดมองมองอยู่
บักอ้อม บัก สัก หาเขียดมาไว้แล้วบักอ้อมมันใส่ก้อนมาได้ใส่บัก แล้วเอาเขียดขังไว้หันน่ะ บักอ้อมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว หาหลักให้ก่อน
ไม่วะ
ย่างมาทางนี้ก่อนแต่ มีอยู่เห็นแล้ว อึ๊บ